สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ นะครับ โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ เอ ซิส เอฟ เอส ซี เอ และก็ เอฟ เอส ซี นะครับ วันนี้เราจะมาติดตามนะครับ โครงสร้างแนวโน้มราคากันต่อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่วิเคราะห์ไว้นะครับในตอนช่วงประมาณ เก้าโมง สิบโมงนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยกำลังมีการเคลื่อนที่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เราได้ forecast กันนะครับ ว่าพฤติกรรมราคาที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็กลยุทธ์หรือว่าแนวทางการเทรดเมื่อวานนะครับ เน้นโฟกัสย่อ buy นะครับ มันทำให้เกิด return นะครับ หรือว่า revenue นะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ เราย้อนกลับไปดูนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ในแท่งกรอบเวลารายวันเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับว่าราคามีการเบรกทะลุแนว สองเจ็ดสองสอง ขึ้นมาแล้วนะ ราคาเนี่ยมีการไต่ขึ้นมานะครับจากโซนนะครับจุดที่มันพักตัวประมาณนี้นะครับ นี่คือแท่งเมื่อวานนะครับ ทะลุมาถึงจุด target นะครับ ก็ สองเจ็ดสี่ห้า ที่บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แนวเส้นแดง ทีนี้ไอแนวเนี้ยสำคัญนะครับ เพราะว่า ในหนึ่งนะครับผมมองว่านะครับหรือคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ fakey นะครับ ก็คือราคาเนี่ยนะครับมีราคามี drop ลงแบบนี้นะครับ จากแนวประมาณ สองเจ็ดสองสอง สาม ครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเป็นลักษณะของ fake แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในแนวประมาณสัก สองเจ็ดสี่ห้า สองเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งไว้ใจมันนะครับ แม้ว่าเมื่อวานจะปรับตัวขึ้นมานะครับ ได้อย่างแข็งแรงก็ตามนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมานะครับนักจากจุดนั้นเนี่ยประมาณสักเกือบ สี่สิบ เหรียญนะครับในแนวรับของกรอบเวลารายวันนะครับอยู่ สองหกหกเจ็ด นะครับยังห่างไกลนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ดูนะครับ ถ้าดูด้วยตานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองเจ็ดสองสอง คือแนวต้านเดิมที่มันเกิดการ break out ขึ้นมาแหละครับ ราคาสามารถไต่ขึ้นได้ไปถึงระดับไหนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับกรอบรายวันตอนนี้เรายังไม่มีแนวต้านนะครับ เราก็จะมีเป็นกรอบแนวต้านของกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ประมาณ สองเจ็ดเก้าหก เลยก็คืออ่า สองพันแปดร้อย นะครับ ใกล้เคียงกับแนว previous high เดิมนะครับเราไปดูนะครับในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ ราคาณตอนนี้เคลื่อนตัวเป็นยังไงนะครับ อยู่ในโครงสร้างของขาขึ้นนะครับไต่มาเรื่อยนะครับ ตามโครงสร้างของ Channel นะครับ ซึ่งมีการสร้าง high ที่สูงขึ้นนะครับ ยก low ที่สูงขึ้นนะครับ สร้าง high ที่สูงขึ้นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีนะครับจุดที่อาจจะต้องมองนิดนึงก็คือเส้นประ บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวลากให้ดูนิดนึงนะครับ เส้นประตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแนวประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัว Channel นะครับ มันก็อยู่ไม่ห่างไกลนะครับ ตรงนี้ แนวรับของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ อยู่ช่วงประมาณ สองเจ็ดหนึ่งหก นะครับ ใกล้เคียงนี้แล้วนะครับ ก็แนวใกล้ๆกับตัว แนวต้านที่มัน breakout มาเมื่อวานครับ เราจะเห็นว่าช่วงที่ราคามันมา test ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเกิดการชะลอตัวพักตัวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าว่าไปต่อดีกว่านะครับ ทีนี้ในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตัว อี เอ็ม เอ ก็ขยับมาอยู่ สองเจ็ดสองสอง นะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับจุดที่น่าสนใจนะ สี่ เอส ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นแนวประมาณ สองเจ็ดหนึ่งเจ็ด ถึง สองเจ็ดสองสอง นะครับ ซึ่งเป็นแนว บี บี Middle Band หรือว่าตัว อี เอ็ม เอ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ ต่ำลงไปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ราคาเนี่ย break out ตัวกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของเมื่อวานนี้นะครับ ประมาณตีห้าอยู่ในระดับราคาประมาณสัก สองเจ็ดศูนย์หก นะครับ กรอบ ซี เอช มีอะไรไหมที่บอกว่าราคาจะมีการปรับตัวย่อลงนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าราคาเข้าสู่โซน overbought นะครับ แล้วก็ ผมมองว่าอันเดียวนะครับที่จะทำให้ราคาปรับตัวย่อลงได้นะครับ ณ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวแนวต้านบริเวณเส้นสีน้ำเงินตรงนี้แหละนะครับ อาจจะอยู่สูงขึ้นไปประมาณสัก สองเจ็ดห้าหก นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย สองเจ็ดสี่แปด ก็อีกประมาณ เจ็ดแปด เหรียญ มันอาจจะเกิดการ แบบนี้ได้นะครับ ก็คือขึ้นชนนะครับ เด้งย่อลงมานะครับ แล้วค่อยพยายาม approach ใหม่อีกทีนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะเกิด bearish divergence แล้วก็ปรับย่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราติดตามก่อนนะครับ เบื้องต้นเรามองว่าราคาน่าจะขึ้นไปประมาณสัก สองเจ็ดห้าหก หรือ ในระดับ สองเจ็ดหกศูนย์ ได้เลยนะครับ ตัว speed line นะครับ เราได้เส้นใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นกรอบ สี่ เอช เนี่ย เราก็จะได้เส้นนี้เข้ามานะครับ ก็เป็นแนวใกล้เคียงกับ ตัว กรอบ หนึ่ง เอช นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นประคองเทรนนะครับ ตรงนี้ก็ ยืดนะฮะ แล้วก็ย่อนะครับ แล้วตอนนี้ก็ยืด อาจจะย่อแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับ ตอนนี้เทรนนะครับในกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ ยังคงแข็งแรงดีอยู่นะครับ ดิวดาวไปนะครับ ในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เมื่อวานเราได้ทำการวิเคราะห์กันเนาะ ก็เราอยู่ในแถวประมาณนี้นะครับ เก้าโมง สิบโมง ซึ่ง มีจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าต้องระวังนะครับ ก็คือตัว support distance flip ตัวนี้นะครับ เส้น speed line เดิมนะ เส้นสีแดงนะครับ ราคามีโอกาสชนนะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมานะครับ พฤติกรรมราคาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือขึ้นไปไต่ชนสีแดง แล้วก็ย่อนะครับ ทีนี้ย่อเนี่ย อันนี้สำคัญเลยนะครับ กลยุทธ์ที่ให้ไว้นะครับ หรือว่าแนวทางที่ให้ไว้ก็คือ อย่อ buy นะครับ พอการย่อ buy เนี่ยเราใช้ตัว บี บี นะครับ ตัว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ง่ายๆเลยครับ หรือว่าแนว บี บี Middle Band นะครับ ราคานี้ครับ เกิดแรลลี่มานะครับ ชนแนวต้านนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ก็คือเป็นแนวที่เบรกขึ้นไปนะครับ ย่อมาแล้วก็โฟกัส buy target สองเจ็ดสี่ห้า นะครับ ก็เราจะได้นะครับระยะการเคลื่อนที่นะครับ จากจุดที่ แนวรับในเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ win ไปแล้วนะครับ ทีนี้ กรอบ หนึ่ง เอช ปัจจุบันนะครับ ลักษณะโครงสร้างราคาประมาณไหนนะครับ ยังไม่มีแนวโน้มของการย่อตัวนะครับ ตอนนี้ราคากลับขึ้นไปปีนอยู่เหนือเส้น speed line ตัวนี้อีกแล้วนะครับ ราคากำลังไต่ๆอยู่นะครับ มองยังไงนะครับ ก็มอง เดี๋ยวที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะมีแนวต้านเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นเส้นปะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรอบของ Channel ขาขึ้นปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมองว่าจะเป็นแนวย่อของเขานะครับ ตรงนี้ก็ breakout ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ แนวย่อของเขาโครงสร้างราคาจุดที่น่าสนใจของกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้จะอยู่ประมาณ สองเจ็ดสามศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ แนวแรกเลยที่น่าสนใจสำหรับการโฟกัส buy วันนี้นะครับ สองเจ็ดสามศูนย์ ถ้าราคากลับลงมานะครับ ถ้าราคาไม่กลับลงมานะครับ จะไปยังไงนะครับ ก็ แนวโน้มราคาก็จะไป ไต่ขึ้นไปนะครับ ไต่ขึ้นไป อาจจะมา สองเจ็ดห้าห้า นะครับ แล้วก็ ทีนี้เราต้องดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะหลุดตัวเส้น speed line ตรงนี้ลงมาอีกทีไหมนะครับ ถ้าลงมานะครับ มันอาจจะลงมาแถวประมาณ สองเจ็ดสี่สาม ก่อนนะครับ แล้วก็ approach แนวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง การที่มัน approach แนวนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ ก็อาจจะสูงขึ้นไปกว่า high เดิมนะ ใกล้เคียงกับ สองเจ็ดหกศูนย์ อาจจะเป็น สองเจ็ดห้าแปด อันนี้มันน่าจะเกิด bearish div นะครับ ก็คือตัว ตัวนี้นะครับ อาจจะย่อ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะกลับลงแบบนี้นะครับ ซึ่งหมายความว่าโอเค ในแนวโน้มของราคาอาจจะมีการกลับลงลึกๆได้นะครับ อาจจะมาประมาณนี้แล้วก็ขึ้นต่อ นะครับ ก็เป็นอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรมันจะ materialize มาให้เราสร้างโอกาสในการเทรดกันนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดก็คือการบริหารความเสี่ยงนะครับ ท่านสนใจการเทรดทองคำการเทรดพลังงานนะครับคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินต่างๆนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ได้เลยนะครับ สัมผัสประสบการณ์การเทรดที่เหนือกว่าด้วยข้อเสนอที่ดีกว่า จากทั้งหมดทั้งปวงเลยนะครับ เทรดทองคำด้วย spread เริ่มต้น ศูนย์จุดสี่ ในบัญชีประเภท long นะครับ คู่เงิน ศูนย์จุดศูนย์ spread ต่ำมากๆนะครับ มีโปรแกรม Not Back มีบัญชี สี่ ประเภท Standard Standard Plus บัญชี long บัญชี Pro นะครับ Free Swap แล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ เทรดสินทรัพย์กว่า สองร้อยห้าสิบ รายการบนแพลตฟอร์มนะครับ ใน หก หมวดนะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ของเงินทุนของลูกค้านะครับ มาตรฐาน เอ ซิส นะครับ ซึ่งเป็น Top License ของโลกนะครับ เราสามารถตรวจสอบนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ ได้นะครับ ที่เว็บไซต์ Trust Finance ซึ่งเป็นบริษัทกลางนะครับ ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ ให้ข้อมูลนะครับ Fact ที่แท้จริงกับโบรกเกอร์แต่ละ บริษัททางด้านการเงินนะครับ ไอ เอ็กซ์ นะครับได้รับคะแนนความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดสาม จาก ห้า นะครับ ถ้าเทียบเป็นระดับเต็ม สิบ นะครับ ก็ประมาณ เก้า กว่าๆนะครับ เก้าจุดห้า นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ มาตรฐาน เอ ซิส นะครับ เอฟ เอส ซี เอ เอฟ เอส ซี นะครับ ได้รับการตรวจสอบจาก Trust Finance นะครับ เรื่องของ license เต็มร้อยนะครับ ได้รับการตรวจสอบเต็มร้อยนะครับ โซเชียลต่างๆนะครับ เปิดบริการมากว่า เก้า ปีแล้วนะครับ สนใจข้อมูลนะครับ อย่าลืมคลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้นะครับ ศึกษาข้อมูลกับการลงทุนนะครับ แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ โบรกเกอร์ที่เทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจ สวัสดีครับ